สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วนะคะ เจอน้องจำก็ต้องเจอรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านนะคะ แล้ววันนี้ก็หากันจนเจอจริงๆนะคะ กับตัว hatchback ใครหาอยู่จะบอกได้เลยว่ารีบนิดนึงนะลูกค้า เพราะว่าของไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ควานหาทุกที่แล้วนะคะ เพิ่งจะได้แค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Honda Civic นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นตัว hatchback ห้า ประตูนะคะ ใครตามหาอยู่จะบอกเลยเลยว่าต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ในส่วนความสวยของเขานะคะ Civic เป็นที่หนึ่งในใจของชาววัยรุ่น Honda แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย กระจังหน้าสวยๆนะคะ สีดำแบบนี้เลย ดูดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะจำเองยังอยากได้เลยลูกค้า แล้วลูกค้าจะต้องอยากได้มากๆแน่เลยนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆด้วยดีไซน์ของเขานะคะ รูปลักษณ์ของเขาเป็นที่ต้องตาต้องใจมากๆเลยนะคะ ในกลุ่มตลาดไทยเรานะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ลูกค้าจะได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้ายางยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางปีใหม่แน่นอนนะคะ เอาไปลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวตัวนี้จะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกแน่นอนนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าระบบ Smart Keyless นะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอากุญแจไว้ในกระเป๋าลูกค้าสามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้จาก ตัว ปุ่มนั้นได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้าดีไซน์สปอร์ตดู luxury มากๆ มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ นี่สวยจริง เห็นแล้วใจละลายมากลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังเป็นไฟตัว C นะคะ ลูกค้าเป็นรถที่เปลี่ยน ทุกโฉมของ Civic ไปเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ นี่ กว้างมากลูกค้าคือกว้างจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบเออที่คงที่แขวนที่อันนี้มาให้นะลูกค้าด้านหลังกว้างมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไปแคมปิ้งจะบอกได้เลยว่าคันนี้เหมาะมากๆสามารถพาไปแคมปิ้งได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังด้วยความที่เป็น hatchback นะคะ ลูกค้าพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะเยอะเลย ลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ สามารถพับเบาะแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อีกนะคะสำหรับคันนี้จำถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ อุปกรณ์ของเขานะคะ ให้ดูกันแบบว่าชัดๆไปเลย เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ เอาไปคือพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังเล็งหาอยู่ต้องบอกได้เลยว่าต้องรีบมากๆเลย เพราะว่าบอสใหญ่บอกว่าหาให้แล้วหาให้แล้วนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะรู้สึกว่ายิ่งหลงรักน้องเข้าไปอีกเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะ ให้ดูที่เลขไมล์ก่อนเลยนะคะ อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ พวงมาลัยมาแบบ multifunction ให้แล้วนะคะ มี paddle shift มาให้นะคะ เวลาขับสนุกสนุกนะคะ แล้วก็จะมี cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้หน้าจอแบบ touch screen ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่มีลูกเล่นให้เล่นมากมายเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มี navigator ให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอที่ลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ระบบเบรกมือจะเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะคะ สวยจริงลูกค้าโดนใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้า บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมี Econ Mode มาให้นะคะ จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะต้องถือว่าโอเคเลย ถือว่าประหยัดน้ำมันได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะ save ในส่วนของค่าน้ำมัน แล้วก็อยากจะเพิ่มความสปอร์ตด้วยจะบอกว่า Civic คันนี้ลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังลูกค้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลย ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เอาไปพร้อมใช้งานจริง ๆนะคะจำชอบเบาะของ Civic มาก เพราะว่าเวลานั่งแล้วรู้สึกเหมือนรถนักแข่งเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ตอบโจทย์ใจมากๆเลยนะคะจำว่ามีลูกค้าหลายท่านที่กำลังมองหาอยู่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นไงน้องจำสวยหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ห้องเครื่องคือแบบ ใหม่มากลูกค้าคือใหม่จริงๆนะคะ ลูกค้าในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ก็ยังสภาพสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะรอยสีเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีให้เห็นเลยนะลูกค้าบอกได้เลยว่าสภาพสวยจริงนะคะ วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ เช็คถ่ายของเหลวให้รอบคันระบบเบรกระบบไฟนะคะ ตั้งส่วนถ่วงล้อให้ใหม่นะคะสำหรับคันนี้เคลือบสีขัดสีให้ด้วยนะคะ เอาไปคือใหม่จริงลูกค้า วันลูกค้ามารับรถอาจจะตกใจเลยว่าเฮ้ยใช่รถคันที่จองไปปะเนี่ยทำไมมันสวยจังนะคะ ในส่วนของราคาค่าสินสอดตัวน้อยนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือจะทักสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ เพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจราชบุรีนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ ใครที่ใกล้สาขาราชบุรีจะบอกเลยว่าได้เปรียบเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ ลูกค้าขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียค่างวดเลย สาม เดือนนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยอีก สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะลูกค้าไม่มีที่ไหนให้มากกว่าที่บอยรถบ้านแล้วนะคะ ลูกค้าต้องรีบแล้วนะคะ วันนี้สำหรับจัมแล้วก็เจ้า Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัวเทอร์โบปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัว Hatchback นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ